ฉันเป็นนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศเดินทางผ่านห้วงเวลา และจักรวาลต่างๆ คราวนี้ ฉันไปที่ดาวเคราะห์สีเหลืองฉันเห็นบ้าน แต่เป็นเพียงรูเล็กๆ ที่สามารถเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นข้างในได้ ข้าพเจ้าเห็นไหบรรจุน้ำผึ้งอยู่น้ำผึ้งรั่วไหลออกมา และแมลงวันฝูงหนึ่งบินรอบโถนั้น เพื่อจะกินน้ำผึ้งนั้น ฉันเห็นน้ำผึ้งเหลืออยู่น้อยมาก ฉันเริ่มเล่าให้พวกเขาฟังว่านานมาแล้ว มีแมลงวัน และผึ้งตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าเดียวกันผึ้งเก็บน้ำผึ้งอย่างขยันขันแข็งเพื่อรักษาชีวิต ในฤดูหนาวต้องทำงานหนักทุกวัน แมลงวันเห็นว่าผึ้งทำงานหนักทุกวันแต่เขาขี้เกียจมาก ดังนั้นมันจึงตัดสินใจเรียนรู้วิธีเก็บน้ำผึ้งจากผึ้ง เมื่อแมลงวันเริ่มเก็บน้ำผึ้งเขาคิดแต่เรื่องวิธีเก็บน้ำผึ้งให้มากขึ้น ไม่ใช่วิธีปกป้องดอกไม้ และวิธีดูแลผึ้ง ในท้ายที่สุดแมลงวันก็เก็บน้ำผึ้งจำนวนมาก แต่ก็ทำลายดอกไม้จำนวนมาก และทำลายสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยของผึ้งด้วยมีผึ้งน้อยลงบนโลกนี้ และดอกไม้ก็น้อยลงเรื่อยๆ พวกเขาเสียใจไม่หยุดหย่อน แต่พวกเขาไม่สามารถแก้ไขข้อผิดพลาดของพวกเขาได้ จากนั้นฉันชี้ไปที่หม้อน้ำผึ้งและบอกแมลงวันว่าหม้อน้ำผึ้งนั้นเป็นเพียงของกินชั่วคราว แต่ถ้าเธอกินน้ำผึ้งจนหมดด้วยความตะกละตะกลามผึ้งก็จะไม่มีที่อยู่อาศัย และดอกไม้ก็จะอยู่ไม่ได้ เมื่อได้ฟังคำของเราแล้วฝูงแมลงก็บินไปทีละตัวทิ้งน้ำผึ้งและดอกไม้ไว้เบื้องหลังเมื่อดูทั้งหมดนี้แล้ว ฉันรู้สึกโล่งใจมาก เพราะฉันรู้ว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกใบนี้จะเคารพและหวงแหนบ้านของพวกมันมากยิ่งขึ้น ขอบคุณที่รับชมฉันคือนักเดินทางข้ามเวลาในชุดอวกาศหวังว่าจะได้พบคุณในเรื่องต่อไป